สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะ กับบรรยากาศใกล้บ้านนี่ล่ะจ้า ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้มีแดดออกจักหน่อยค่ะ เห็นพระอาทิตย์บ่ค่ะ <laughs> จ้า เบิ่งตอนนี้ก็ใบไม้ก็เปลี่ยนสีเนาะ มื้อนี้ Ammy สิพาเพื่อนๆมาเก็บผักเก็บหญ้าเด้อจ้าเด้อ พามาเบิ่งว่าผักหญ้าอิตาลีอันใดกินได้แน่เนาะจ้าเนาะ Ammy ก็เคยกินอยู่ 2-3 อย่างค่ะ กินได้บ่หลายก็เลยอยากพาหมู่พาพวกมาเบิ่งค่ะ แล้วก็พามาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเนาะจ้าว่าเพิ่นปลูกอีหยังแน่เนาะจ้าเนาะจ้ะจังใดกะไปชมนำกันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆมาเบิ่งไกลๆกันเลยเนาะจ้าเนาะ ปีก่อนนั่นเขาเจ้าปลูกถั่วลันเตาเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นข้าวสาลีเด้อค่ะเด้อ จังใดก็รอติดตามรับชมนำกันตอนเขาใหญ่เนาะเดี๋ยว Ammy ก็จะพามาเบิ่งเป็นระยะระยะเนาะจ้ะเพราะว่า หน้าหนาวนี่อาจจะบ่ได้ออกไปข้างนอกหลายเนาะก็สิพามาเบิ่งผักเบิ่งหญ้ารอบบ้านนี่จ้ะ นี่ค่ะต้นเขาน้อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิพาเพื่อนๆมาเก็บผักคือเก่าค่ะมื้อนี้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งผักเนาะค่ะผักที่ Ammy สิเก็บมื้อนี้ ก็จำชื่อบ่ได้ค่ะแต่ว่า จะพาเพื่อนๆมาเก็บไปเฮ็ดเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะค่ะเด้อ นี่ค่ะ ผักที่จะพามาเก็บมื้อนี้เนาะค่ะเนาะประเภทนี้นี่สิขมค่ะแต่ว่าบ่ขมหลายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกชนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็เก็บกันไปเลยตอนนี้นี่ค่ะ Ammy ก็สิตัดเป็นกอจังสี่แล้วก็จังไปทำความสะอาดนำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะงามหลายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกชนิดนิดนึง อันนี้ก็แม่นค่ะ ดอกเขาสิเป็นดอกสีเหลืองๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือบานแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดบ่ทันหูจักก็สามารถไปเบิ่งหาเบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะผู้อยู่ทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะต้นเขาแต่ว่าต้นแก่ Ammy ก็สิบ่เอาเด้อจ้ะเด้อสิเก็บแต่ต้นอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมาเบิ่งนำกันเนาะอันนี้ก็ต้นใหญ่ก็บ่เอาค่ะนี่ค่ะต้นนี้อวบๆเลยค่ะกำลังงามๆเนาะจ้ะเนาะ อวบคักค่ะ ล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ เขาสิเกิดเป็นกอค่ะเป็นกอก็มีเป็นต้นก็มีเด้อจ้ะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีม่วงค่ะเบิ่งค่ะอุ้ยเอาจากสีหากอก็อิ่มแล้วนี่ <laughs> นี่ละจ้าผักหญ้า Ammy เนาะ สีม่วงก็จังสีค่ะสีม่วงก็แซ่บคือกันค่ะไปผัดร่วมกันได้เนาะ หลายสีก็มีวิตามินเนาะค่ะทั้งสีเขียวสีม่วงสีแดงสีอีหยังก็เก็บไปเลยจะกินได้เบิดเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเมล็ดเขาเกิดใหม่เนาะค่ะเมล็ดเขา มันก็บ่มีกอใหญ่เนาะค่ะ มีต้นเดียวจ้ะ นี่แหละค่ะโอ้ยกอใหญ่งามอีหลีค่ะเบิ่งค่ะ ดอกยอดเขาอวบๆเลยค่ะเพิ่งเกิดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกผักชนิดหนึ่งเนาะค่ะอย่าสีฟ้าวไล่ตาเด้อจ้ะเด้อตามกันมาจ้ะ ผักอีกชนิดหนึ่งที่ Ammy สิเก็บมื้อนี้เนาะพุ่นค่ะ กองไว้อยู่พุ่น นี่จ้ะ ที่จะพามาเก็บมื้อนี้ก็อีกชนิดหนึ่งก็คือตัวนี้เนาะค่ะ คนละแบบเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ากินได้แม่ย่าจะพากินแบบนี้ค่ะ วิธีการเก็บต้องตัดลงดินเด้อค่ะ เพราะว่า คันเฮาตัดไอ้สั้นเกินไป ใบเขาจะแตกออกจากกันแล้วทำให้ยากต่อการทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ Ammy ก็สิตัดแล้วก็สั้นๆเด้อจ้ะเด้อ เก็บอยู่สองชนิดจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกแล้วค่ะเนาะ นี่สิพาเฮ็ดให้เบิ่งว่า เก็บจังได้มันจังบ่แตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอา เก็บไว้แล้ว จ้ะ ใส่ละเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นะจ๊ะเนาะ จังใดก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันยาวๆเด้อจ้ะเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่อิตาลีเนาะค่ะเนาะ ว่า Ammy ใช้ชีวิตอยู่จังได๋ เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะจ้ะเนาะ ผักก็มีหลายค่ะ แต่ว่ามันก็เลือกกินเนาะค่ะ เฮาก็อยากกินต้นใดเฮาก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็น้อย แต่ว่า อยากตัดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาตัดนี่ เฮาต้องตัดแบบใต้ดินเด้อค่ะ เอามีดเนาะค่ะเนาะ ทิ่มลงไปในดินเนาะค่ะ แล้วก็ตัดขึ้นมา แล้วก็สะบัดสะบัดค่ะ นี่ค่ะ หัวเขาก็สิติดขึ้นมาเนาะ จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ไปทำความสะอาดทีหลังค่ะ คันเฮาตัดแบบ บ่ทิ่มลงดินเนาะ ตอน Ammy มาใหม่ๆเนาะ Ammy ก็สิตัดจังซี่ค่ะ ตัดจังซี่ บัดนี้ยามดึงขึ้นมาเบิ่งค่ะ บ่เหลืออีหยังเลยค่ะ กินแม่ย่าหัวว่าซั่น ตัด อย่าตัดจังซั่น เพิ่นว่าจะตัดจังซั่น <laughs> ก็มาหัดมาเรียนรู้กับเพิ่นเนาะ เดี๋ยว กะตอนนี้ก็เป็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่คือผักที่ Ammy สิตัดเด้อค่ะเด้อ เอามีดทิ่มลงไปในดิน เดี๋ยวปีหน้าเขาก็เกิดมาใหม่ค่ะ เขาบ่ตายเนาะ เฮาก็สิหยิบเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็สะบัดสะบัดล้างทำความ เอาไปตัดทำความสะอาดอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเนาะ นี่ค่ะ หลายค่ะ ผักอยู่นี่เนาะ กินแบบแก้ความดันเนาะ ผู้ใดเป็นความดันเนาะ นี่นะคะ ไปกองไว้ ผักบุ้ง ผักบุ้ง Ammy เด้อ ดอกเขาสิเป็นสีม่วงๆนี่แหละค่ะ เอ้า บ่แม่น ดอกเขาสิเป็นสีเหลืองเนาะ ต้นสีม่วง Ammy ก็สิตัดลงดินคือกันค่ะ อันนี้แล้วก็จั่งไปทำความสะอาดนำกันจ้า หลายอยู่ค่ะ กองไว้เนาะ อันนี้ก็คือ ที่ Ammy ได้ตัดไปแล้วหน่อยนึงเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วแล้วจ้า เขาก็สิเป็นลักษณะจังซี่เนาะจ้ะเนาะ โอเค นี่ค่ะ มีทั้งสีม่วงสีขาวเนาะ เลือกกินได้ค่ะ นี่นั่งอยู่นี่ก็เก็บได้เลยค่ะ คลิปอาจจะยาวในจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ พาเพื่อนๆมาเบิ่งค่ะ เก็บผักเก็บหญ้าเนาะ คันนั่งลงก็สิเห็นเบิดค่ะแถวนี้ เก็บค่ะ สะบัดสะบัดจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แล้วค่ะ ยังเป็นใบ งามค่ะ พี่ค่ะ แม่นเบิดละค่ะนี่ค่ะ อันหนึ่งก็แม่น ทางนี้ก็แม่นเนาะค่ะเนาะ ใบเขาสิเป็นจังซี่ค่ะ จ้านี่จ้าเพื่อนๆจ้า ได้แล้วเนาะจ้า <laughs> ก้มหน้าแหน่จักหน่อยได้อจ้าเด้อมันบ่เห็นค่ะ นี่ค่ะ โอเค ตอนนี้ Ammy ก็ได้หลายแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลยจ้า จ้า เดี๋ยว Ammy สิพามาทำความสะอาดเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือผักกอใหญ่ที่ Ammy ไปเก็บมาเนาะจ้ะ ยังขาวๆอวบๆเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวจะพามาทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ กระเด็ดออกมาจากใบสองใบเนาะค่ะ ถุงมือก็อาจจะเก่าแหน่จักหน่อยเพราะว่าผ่านกันใส่งานมาโดนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะเฮากะสิตัดจังซี่นะจ้ะ เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆจ้ะ ตัดออกเนาะ แล้วก็เอาใบแก่ๆเขาออกอันไหนบ่สวยเนาะ กระเด็ดออกค่ะ นี่แหละค่ะ กะสิเหลือแต่ยอดอวบๆจังซี่เนาะค่ะเนาะ ขาวๆอวบๆเนาะจ้ะเนาะ เลือกกินเอาค่ะว่าสิมักกินจังใดเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ นี่กะสิเฮ็ดเร็วๆเลยเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งแบบทำความสะอาดอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักสีม่วงนี่เนาะค่ะเนาะ อีกชนิดหนึ่งเนาะ เวลาเราตัดมาแล้วเนาะค่ะเราก็มาทำความสะอาดเขาอีกค่ะ โดยการตัดหัวเขาเนาะค่ะเนาะ ตัดแต่ว่าอย่าตัดใกล้ต้นเขาเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าใบเขาจะแตกออกจากกันแล้ว มันจะยากต่อการทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ สะบัดสะบัดเนาะแล้วจังไปล้างน้ำอีกเทื่อนึงค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวมาทำความสะอาดกับ Ammy กันเลยเนาะจ้ะเนาะตากแดดไปน้ำเนาะจ้ะเนาะ ชมวิวชมบรรยากาศแบบ <laughs> มันนอกมันนอกนี่แหละค่ะ บรรยากาศอบอุ่นอยู่จ้ะมื้อนี้ โอเค Ammy ก็บ่เอาหลายดอกจ้ะเอาซ้ำนี่แหละค่ะมื้อนี้ แล้วก็จักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวสิได้กลับบ้านแล้วจ้ะ แต่ว่าก็อยู่ในสวนเจ้าของนี่ล่ะบ่ได้ไปไกลดอกจ้ะเพราะว่ามันก็หากินง่ายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ว่าแม่งอีหยังนี่ <laughs> ตัดไปค่ะ นี่ละค่ะหาอยู่หากิน <laughs> สะใภ้อิตาลีในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะบางคนเพิ่นอยู่ในเมืองเพิ่นก็หาซื้อกินง่ายค่ะร้านไทยร้านอีหยังเนาะแต่ว่าเฮาหากินอัน ยากกะกินผักกินหญ้าเลาะบ้านนี่ละจ้ะ ผักไทยแน่ผักต่างชาติแน่ ผักต่างแดนแน่ก็กินไปค่ะ นี่ค่ะผักอันนี้ก่อนใหญ่ๆนี่ก็ทำความสะอาดแบบนี้ค่ะ ก็สิใส่เวลาจักหน่อยเด้อจ้ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเสร็จแล้วแล้วก็ Ammy ก็สิพากลับบ้านเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามให้กำลังใจ Ammy เด้อจ้ะเด้อ โอเค นี่ละจ้ะ จ้าตอนนี้ Ammy ก็ได้ทำความสะอาดผักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ก็คือผักขมเนาะค่ะเนาะ ผักขมตัวนี้เนาะก็จะมีรสขมกว่าตัวนี้เนาะจ้ะเนาะตัวนี้นี่บ่ต้องต้มน้ำเด้อค่ะเด้อเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาไปผัดเนาะผัดไฟแห้งๆ บ่ต้องผัดโดนเนาะเพราะว่าเขาสีเหนียวเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดมีเวลาก็ลองไปหามากินได้เนาะจ้ะเนาะอยู่ต่างแดนเนาะแล้วก็ผักตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีรสขมกว่าเด้อจ้ะเด้อจังใดก็ไปต้มเนาะค่ะเนาะต้มแล้วก็ เทน้ำถิ่มเทื่อนึงแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วจ้ะจะครึ่งชั่วโมงแล้วจงมาสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปผัดไปเฮ็ดอีหยังได้ตามความต้องการเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมและให้กำลังใจ Ammy เด้อจ้ะเด้อคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Ammy ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเด้อจ้าเด้ออย่าปะอย่าถิ่มกัน <laughs> โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะจ้าเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า